ฝึก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จากพลเรือนจนเป็นทหาร บางท่านก็อาจจะ ทราบมาบ้างแล้วนะครับว่าสิทธิพิเศษของการเป็นทหารนะครับว่าไม่สามารถรับราชการได้นะครับ ทั้งที่บางคนนะและสิ่งทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความ
ครับหลังจากที่สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของนะครับ 5 ชุดการแสดงว่าวันนี้เขามีการแสดงอย่างไรบ้างลูกหลานของไทยนะครับแสดงเป็น
ครับสำหรับ วินาทีต่อจากนี้ไป นะครับ
ท่านจะได้รับชมการ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับเป็นการแสดงยิงปืนฉับพลันนะครับของ ท่าน
ไปครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะยิงปืนอย่างไรฉับพลันอย่างไรถ้า
ครับที่ขอบปูนสีขาวๆได้เลยนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต้องการที่จะบันทึกวิดีโอภาพไป
เดินตัวยางผ่าดอกเบญจางคประดิษฐ์ ปีกหัก กวางเหลียวหลัง หนุมานถวายแหวน ฤาษีบทยา
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับทหารใหม่ของกองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่อีกครั้ง
ผู้อื่นมาร่วมกับมวยไทยนะครับ สำหรับท่านี้เป็นท่าทุ่มท่า นะครับก็จบลงไปสำหรับการแสดงของ
และเมื่อหมวดปืนใหญ่ได้รับภารกิจในระหว่างที่เคลื่อนย้ายอยู่นั้นจึงได้หาพื้นที่และทำการเข้าที่ตั้งยิงอย่างฉุกเฉิน
จุดกล้อง51จากจุดกล้อง57หมวด1นัด ไปแล้วเปลี่ยน
วงดุริยางค์ Artillery Band ครับจากวงดุริยางค์ของกองบริการศูนย์การทหารปืน
เท้าเลยเท้าลูกเท้าเลยเท้าเลย
ต่างก็ชัดเจนนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับลูกผมลูกชายนะครับอวยพรลูกชายหน่อย
รอผู้ปกครองทุกท่านอยู่นะครับที่บูธนะครับ
เสร็จแล้วครับเงยหน้าขึ้นมาลูกเอามาอะไรให้แม่ แล้วก็กอดคุณพ่อคุณแม่ลูกเอาเลยลูกกอดลูกกอดเลย โอ้มารับใช้ชาติและเป็นครอบครัวเราครับครอบครัว ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าทำไมถึงร้องไห้เป็นอะไรกับทหารหน่อยผม
ผู้ปกครอง
พี่สาวร้องไห้เพราะอะไรครับ เยอะไหม เยอะไหมเยอะไหมฮะ เยอะเนาะเห็นแล้วรู้สึกกับ ผู้พันนับตรง backdrop นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ครับเชิญครับ เชิญครับ
ราชบรมนาถบพิตร ถวายความเคารพ
นะครับ สนใจมากนะครับ สนใจมากเพราะคิดว่า
ประมาณนี้ครับ
อยากจะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ
ดีท็อก เพื่อสุขภาพครับไปล้างลำไส้
ท่านใดสนใจจะดูลงแปลงผักก็ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่เราก็จะไปพบกับน้องๆแล้วนะครับ
รากเขาจะยาวนิดนึงแล้วก็จะกดยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องมาเก็บรากอีกรอบนึง
ไอ้ตัวนี้มันเป็นดิน
ใช่เพราะอยู่ในเนี้ยพอเต็ม